สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงาน Overhaul เครื่องยนต์นะครับ d-max CJK1 นะคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ มาด้วยการเครื่องหลวมนะครับ เครื่องหลวมน้ำมันดันออกก้านไม้วัดนะเรามาดูกันครับ ตรงนี้นะ ออกเยอะเลยนะ แล้วก็ เปิดฝา ทะลักเลยนะคันนี้ดันทะลักเลย ดูครับ ออกแรงมากนะน้ำมันทะลัก เนี่ย เปิดนิดเดียวนะครับ ค่าน้ำมันทะลัก คราวนี้เราจะถอดยกเครื่องยนต์ลงมานะครับทำให้ดูเป็นสังเขปนะฮะ ทำให้ FC ดูนะฮะ กับงาน Overhaul เครื่องยนต์ใน d-max 4JK1 คันนี้นะครับ ต่อเนื่องก็คือคันนี้นะ FC แจ้งว่าไฟ ABS โชว์บนหน้าปัดนะครับก็เดี๋ยวเราจะฮอนเครื่องให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ไป ไล่เช็คระบบเบรก ABS กันนะครับ คันนี้นะเราเปิดฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ยกเครื่องลงมาเปิดฝาสูบนะ สกปรกมากนะครับ ดูครับเคอะ ลูกสูบ สูบที่หนึ่งนี่โยกได้เลยให้ทีมงานโยกดู ให้ตัวได้เยอะเลยนะฮะหลวมมากนะ สูบหนึ่งนี่หลวมจัดเลยมาดูสูบสี่กัน สูบสี่ อ๋อใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเค คันนี้เราก็จะนำเสื้อสูบนะครับตีปอก ใหม่นะเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ มาดูฝาสูบนะครับ ฝาสูบนี่ น้ำไม่ดันนะครับฝาสูบไม่ได้โกงอะไรแต่ต้องทำการอัดน้ำใหม่ทุกครั้งนะครับ ปัญหาต่อไปมีแน่เลยนะ ผุแล้วนะอันนี้ทำใหม่นะฝาสูบ ต่อไปก็ตาน้ำ ให้ดูชัดๆนะครับ ผุนะครับ ผุนะ นี่ถ้าปล่อยไว้น้ำหายโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ คันนี้ ตีตาน้ำใหม่ อัดน้ำฝาสูบนะครับแล้วทำท่อ น้ำข้างฝาสูบใหม่ด้วยนะครับเพราะผุแล้วนะครับ ก็ ซีลวาล์วนะฮะเปลี่ยนใหม่ วาล์วเช็คอีกทีหนึ่งถ้า เริ่มเสื่อมนะเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับวาล์วนะครับ สอบถาม FC แล้วนะครับคันนี้จัดการ เปลี่ยนวาล์ว ID เสียใหม่นะฮะ ทำให้จบไปเลยนะครับคันนี้นะฮะ ตัวปัญหานะครับตัวนี้ ปลอกสูบ เป็นคลื่นหมดเลยนะครับ ปลอกสูบเป็นคลื่นหมดเลย นะครับ ส่วนลูกสูบนะครับเราจะส่งลงกลึง ตรวจเช็คทีนึงนะฮะเพราะว่าลูกสูบนี่จะคมนะครับ ตรงร่องแหวนนะ ให้ลงกลึง ตรวจเช็คอีกทีนึงนะถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เปลี่ยนแหวนไปตีปลอกใหม่นะครับผมชิ้นส่วนอะไรของ d-max CJK 1 คันนี้นะครับ ลูกสูบเดิมนะแหวน ครับผมจับก้านกันรุ่นนะครับ ท่อน้ำรอบเครื่องยนต์นะฮะ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับครับก่อนจะ วางลูกสูบลงไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปให้ เดี๋ยวเราพาไปดู เสื้อสูบนะครับที่เราไปตีปอกมาใหม่นะว่าสวยขนาดไหนนะครับ เสื้อตัวนี้ ปอกสูบลูกนี้นะเราตีมาใหม่นะฮะ ครับก่อนเรา จะประกอบเข้าไปนะฮะเราก็จะนำแหวน ชุดใหม่นะ มายัดเข้าไปใน เสื้อสูบ นี่เห็นไหมครับ ชิดมากนะฮะ ชิดมากเลยนะ นี่กำลังอัดดีสุดยอดแน่คันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบลูกสูบเข้าไปกันลูกสูบ ใส่เสร็จเรียบร้อย ฝากำลังขันนะครับตอนนี้ ไม่กิฟไม่กิฟนะฝาสูบนี่นะเรา เปลี่ยน วาล์วไอดีเสียใหม่หมดนะครับ แล้วก็ซีลวาล์วเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ส่งลงกลึงเลยนะครับ ไปต่อไปต่อ ต่อครับ กับงานประกอบเครื่องยนต์นะเราใส่ เพลา ไปแล้วนะไอดีไอเสียนะ เพลา ราวลิ้น นะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซ่หน้านะใส่หมดแล้วนะเราตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งวาล์วไอดีไอเสียเสร็จหมดแล้วครับตั้งที่ 1.5 นะฮะทุกตัวเลยนะครับวาล์วไอดีไอเสียนะครับ ก็จะพาไปชม mark กันนะครับ mark เครื่องยนต์ของรุ่นนี้มีตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ จะเป็นตัวที่โมเล่หน้าเครื่องเราจับเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมี2จุดนะครับ ตัวนี้เป็นเฟือง balance นะเฟืองลอยนะครับก็ ฝั่งหนึ่งจะมี1จุดอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี2จุดนะครับ มาดูเฟืองตรงโมเล่นะฮะก็จะมี2จุดเข้ากับ1จุดของเฟือง balance นะครับ ฝั่งนี้เป็น2จุดนะฮะก็เข้ากับเฟือง ปั๊มนะครับ
อันนี้ตัวไหน
ตัวนี้เป็นเฟืองปั๊มนะฮะก็เข้าเป็น1จุดนะครับ
เอาไปปักกับ
ส่วน
มาร์คเป็นพอ
โซ่ราวลิ้นตำแหน่งโซ่ราวลิ้นก็จะมีตรงเฟืองนี้นะ คล้ายๆสเตอร์มอไซค์เนี่ยฮะก็จะมี1จุดนะฮะ เข้าตำแหน่งเดียวกับโซ่ที่มีสีเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ให้ตรงกันนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขึ้นมาด้านบน จะเห็นตำแหน่งเฟือง ของ เพลาตัวนี้เป็น เพลาเราลิ้นนะเนี่ยตัวนี้เป็นฝั่งไอเสียนะครับ สังเกตนะมองเข้าไปลึกๆนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไป ปุ๊บ จะมีสีขาว ตรงนั้นจะมี2จุดนะในเฟืองตัวนี้นะฮะจะมี2จุดนะครับ เข้ากับเฟืองโซ่ราวลิ้นตัวนี้นะฮะเห็นไหม ตำแหน่งจะตรงเลยนะครับ ตึ๊บหัวน็อตบังอยู่นะฮะนี่1จุด ตรงกับ mark โซ่ที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะฮะ ด้านล่างของ mark โซ่นะฮะ ตรงนี้นะฮะจำไว้นะครับ เป็น mark โซ่ของปั๊มนะครับ ครับเราดูฝั่งเพลาราวลิ้นฝั่งไอเสียไปแล้วนะฮะทีนี้ไปดูฝั่ง AD ก็เช่นกันนะครับ จะเห็นว่าจะมี อยู่ด้านในนะฮะเป็น ตำแหน่ง mark เขานะฮะ เป็น2จุดนะเหมือนกันนะครับ เพลาราวลิ้นฝั่ง ID นะ2จุดแล้วก็ ตำแหน่ง mark โซ่นะจะเป็น1จุดนะครับประมาณนี้นะ ให้ดู ตำแหน่ง mark เครื่องยนต์ใน 4JK1 คันนี้นะครับ หลังจาก ประกอบ เข้าไปในรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ต้องเช็คตามจุดต่างๆนะว่า โอเคหรือยังนะครับ น้ำมันเติมแล้วน้ำยาหม้อน้ำเติมแล้วนะครับ จี้ตรงน้ำมันมาที่ ปั๊มแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แบตเตอรี่มีไหมทีมงานเตรียมพ่วง ทีมงานเตรียมพ่วง เอา แบตไม่น่าพอ รอแป๊บหนึ่ง วิธีการพ่วงแบตฮะบวกก็บวกลบก็ลบนะครับ เอา เสียงเครื่องจะไวขึ้นนะครับสังเกตนะฮะ ตอนนี้น้ำมันกำลังเดินทางมานะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆอย่าตกใจนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กุกกักกุกกักกุกกัก หาแบตมาแบตมา แบตไม่พอแบตไม่พอ โอ้ติดขึ้นมาแล้วนะ เสียงเงียบกริบเลยนะคันนี้นะ โอ้เสียงไพเราะเพราะพริ้งเลยนะครับ ได้ใหม่จริงๆนะ overhaul ใหม่ข้างในใหม่นะฮะ เสียงเงียบเลยนะครับสุดยอด คันนี้นะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะเราก็จะรันทิ้งไว้นะครับ
นี่จะไม่ ABS
อย่างน้อยๆมี6 ชั่วโมง นะครับ จะรันทิ้งไว้นะคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะรันต่อเนื่องนะแล้วก็จะดูเรื่อง ระบบไฟนะมี ไฟ ABS โชว์บนหน้าปัดนะครับก็เดี๋ยวทำการแก้ไขนะ ดูต่อเนื่องว่า ABS คันนี้ มีปัญหาที่อะไรนะครับผม ครับคันนี้มาดูกันต่อนะ กับงาน overhaul เครื่องยนต์นะคันนี้เราประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็สตาร์ททิ้งไว้เกือบทั้งคืนนะครับ เช็ครอยรั่ว ตามจุดต่างๆไม่มีนะครับ ท่อน้ำท่อน้ำมันต่างๆนะน้ำไม่มีรั่วซึมน้ำมันเครื่องก็ไม่มีรั่วซึมนะ ต่อเนื่องของคันนี้คือ คันนี้เราจะไปซ่อมระบบเบรก ABS ต่อนะครับ ไปดูกันฮะ ครับ คันนี้นะหลังจากที่เราตรวจสอบนะฮะ แล้วมาดูโค้ดให้มั่นใจอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะแปลก่อน แปล นะฮะแปลเป็นไทยเซ็นเซอร์ความเร็วล้อหน้าซ้าย ลัดวงจรหรือเปิดนะฮะหรือวงจรเปิดนะครับ แสดงว่าขาดออกจากกันนะครับ ขาดออกจากกันนะ เดี๋ยว คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ล้อหน้า ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วมาลองดูกันนะฮะทดสอบด้วยกันนะครับ รอดูรอชมรอตามนะครับ สรุปว่า ปั๊ม ABS มีปัญหานะโมดูล กล่องมีปัญหานะมีรอยแกะ ซ่อมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ไม่จบนะครับ สายไฟก็ มีการตัดต่อมาแล้วนะสำหรับเซ็นเซอร์ ABS นะฮะ นี่นะครับเซ็นเซอร์ ABS ตัวเก่าเขานะครับ อันนี้เป็น ABS ตัวใหม่นะปั๊ม ABS ตัวใหม่ โมดูลไม่มีรอยแกะนะครับซ่อมนะฮะ นี่นะครับ กริป เปลี่ยนให้มีรับประกันนะครับ ดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จนะจะทำการทดสอบกันนะว่าคันนี้ กับระบบเบรก ABS เนี่ยนะจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ หลังจาก ผมใส่ ปั๊ม ABS นะลูก ที่สั่งมาใหม่เข้าไปนะ แล้วก็ทำการวิ่งทดสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะไปดู ไฟ ABS บนหน้าบัตรได้ดับลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะผมจัดการเคลียร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ออกวิ่งทดสอบแล้วนะครับ เนี่ยไฟ ABS ด้านไฟ ABS ที่โชว์นะครับเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเคไฟ ABS ดับลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผมวิ่งทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งงานนะฮะ สำหรับการ overhaul เครื่องก็ตรวจเช็คตามจุดต่างๆไม่มีรั่วซึมนะครับ คันนี้วิ่ง smooth มากนะปูดปาดเลยนะรถยังแรงอยู่เลยนะคันนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ได้รถใหม่อีกคันหนึ่งเลยนะครับ ครับผม D-Max CJK1 คันนี้นะกับการ overhaul เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ ซ่อมระบบเบรก ABS นะจบไปแล้วนะครับ กับความรู้นะ ครับผมสำหรับ คลิปที่เราทำออกมานะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ